เดี๋ยววันนี้สั่งผัดเผ็ดงูเห่ามากินแล้วเดี๋ยวจะดูวิธีทำด้วยคุณผู้ชมเฮ้ย ในชีวิตกับ ผัดเผ็ดงูเห่า กินกับเชฟวันนี้เราอยู่ที่มหาราชอยุธยาครับ ปกติคนมาแถวนี้ก็จะมีร้านอาหารปลาแม่น้ำดังๆแต่วันนี้ผมมาเจอร้านลับโดยบังเอิญเนี่ยร้านนี้เดี๋ยวพาไปดูคุณผู้ชมร้านนี้ชื่อร้านเจ๊ขวัญ อาหารป่าเจ๊ขวัญในรีวิวเขาบอกว่าอร่อยและเจ้าของร้านใจดี เราก็เลยจะไปดูเดี๋ยวผมจะลงพิกัดไว้ให้เดี๋ยวผมจะลงพิกัดไว้ให้ด้วยอ่ะไปเราไปดูกันข้างใน คือร้านลับจริงๆ คือถ้าเกิดไม่เปิด GPS หรือคนไม่รู้จักหาไม่เจอแต่ว่ารถเต็มเลยนะคุณผู้ชมนี่ ดูได้เลยรถจอดเต็มเลย ร้านเจ๊ขวัญอาหารป่ามีนกหนูกบปลาไหลหมูป่าไก่บ้าน คางคกงูเห่าปลาบึกปลาเนื้ออ่อน เนื้อหมูสามชั้น จะกินอะไรล่ะงูเห่าเป็นตัวเอามาทำอะไรอ่ะ
เอามาเล่นไง
เอามาเล่นคือเราไปถ่ายอยู่ไหนเก็บไว้หรอ
อยู่ในตู้อ่ะ
ตายยัง
ตายแล้วโอ้เป็นใครจะกล้า
อ๋อตายแล้วไปดูงูเห่าเป็นตัวกัน เขาบอกมีงูเห่าเป็นตัวอยู่ตู้ไหนอะขอดูหน่อยสิ โอ้โหงูเห่าจริงๆคุณผู้ชม
ต้องเอาเป็นตัว
โอ้อันนี้ไม่เห่าแล้วเพราะว่าตายแล้วเห่าไม่ได้แล้ว ของจริง วันนี้ไปเจออาหารป่าของจริงคุยกับทีมแล้วผมเนี่ยไม่กล้ากินแต่ว่ามีน้องทีมมาคนนึงตัดสินใจจะกินวันนี้เราก็เลยยอมสั่งผัดเผ็ดงูเห่า เขาอันนี้คือเจ๊บอกว่ามันยังมีพิษอยู่คือไปโดนไม่ได้นะ มันจะมีกรรมวิธีการทำแต่เจ๊ลองพลิกอีกด้านหนึ่งให้ดูได้ไหม ดูสีผิวมันหน่อย
ดูข้างหลังมัน
โอ้ยวางก็ได้วางก็ได้เจ๊เอ้ยคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยววันนี้สั่งผัดเผ็ดงูเห่ามากินแล้วเดี๋ยวจะดูวิธีทำด้วยคุณผู้ชมแต่ผมไม่กล้าจริงผมยอมแพ้จริงแต่เดี๋ยวมีน้องทีมงานคนนึงจะชิมให้ดู
อันนี้คือสับนะ
อันนี้คือสับและคือต้องไม่เอาหนัง
ค่ะ
ต้องลอกหนังออกแล้วก็สับได้เป็นเนื้อแบบนี้
ใช่
นี่ได้เป็นเนื้อแบบนี้คือนี่คือเนื้องูเห่าอันนี้คืออีกตัวหนึ่งนะไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นี้เจ๊ก็ทำไว้แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเขาผัดเผ็ดกัน วันนี้ที่เราสั่งนะ เดี๋ยวเราพามาดูนะเดี๋ยวผมจะไปกินที่โต๊ะตอนนี้อาหารเกือบเสร็จหมดแล้วแต่จะดูผัดเผ็ดงูเห่าเป็นหลักก็คือนี่ ชูชีปลาคางชูชีปลาคางแล้วก็
ผัดเผ็ดแก้
ผัดเผ็ดเก้งนี่ผัดเผ็ดเก้ง
ต้มยำปลาบึก
แล้วก็ผัดเผ็ดเก้งครับแล้วก็มาต่อนี้เลย ต้มยำปลาบึกนี่สุดๆแล้วเดี๋ยวก็จะมีหมูมะกรูดที่ทอดอยู่แต่เดี๋ยวผมไปถ่ายดูที่โต๊ะเดี๋ยวรอดูผัดเผ็ดงูเห่ากันนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามฝากด้วยอันนี้น่าจะเป็น EP แรกๆของผมในการทำกินกับเชฟจะพาไปกินทั่วไทยเลยผมไปที่ไหนผมจะพาไปกินร้านเด็ดๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นิดนึงอ่ะ เดี๋ยวจานนี้เสร็จแล้วหมูมะกรูดหมูมะกรูด หมูมะกรูด ตอนแรกเราคุยกันอยู่นานมากว่าเราจะกิน ไอตัวงูเห่าดีไหมเพราะผมไม่กล้าแต่ว่าสรุปแล้วทีมงานบอกว่ามันมาแล้วมันต้องลองพี่เดี๋ยวมันไม่ถึง ก็เลยมีทีมงานยอมกินคนหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวผมอธิบายรสชาติให้ เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูผัดเผ็ดงูเห่าแล้วอันดับแรกที่ขาดไม่ได้ในนี้ครับ อันนี้คือใบยี่หร่าครับโอเคมา ตั้งกระทะแล้วคุณผู้ชม
เชิญค่ะ
ในเครื่องมีอะไรครับ
อันนั้นก็มี
มีใบมะกรูด
ใบมะกรูด
พริก ชี้ฟ้าเขียวแดงแล้วก็ใบยี่หร่าใบยี่หร่าที่ขาดไม่ได้นะมันเข้ากับงูเห่า อันนี้คือเนื้องูเห่าเนื้องูเห่าสับแล้วลง อ๋อไม่ต้องใส่น้ำมันเลยเหรอรวนแห้งๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ค่ะ นี่ผัดไม่ใส่น้ำมัน
นี่ถ้าไม่บอกไม่รู้ว่าเป็นงูเห่าแล้วเนี่ย
เพราะว่าที่นี่สับ
คือถ้าเห็นแต่เนื้ออย่างเงี้ยดูไม่รู้อ่ะ
ละเอียด
ใช่แล้ว มันอร่อยตรงไหนอะงูเห่าเนี่ย
มัน
สงสัยต้องกัดฟันลองกันแหละ
ต้องลองบอกไม่ถูก
เขามันจะ
ความอร่อยที่เราผัดเนี่ยเราคั่วมันถึงเครื่องเทศ
ต้องคั่วให้แห้งอย่างนี้ใช่ไหม
มันจะแบบมันดับคาว
โอ้ใส่เยอะเลยอ่ะ ดับคาวให้เผ็ดร้อนคุณผู้ชมแต่แปลกตรงที่ไม่ใส่น้ำมันเลยอ่ะ
แล้วมันก็จะร้อน ไม่ใส่
ทีเด็ดเขาอ่ะ โอ้คั่วให้แบบเจียมๆเลยนะ นี่ยอดฝีมือตัวจริง โอ้ทั้งพริกสดทั้งพริกแกงเลยเหรอ
พริกแกง
ใช่ช้อน
เอาละคุณผู้ชม
แล้วเราก็คั่ว
เอา
ไปนานๆ คั่วจนแบบพริกหอม
โอ้โหนี่ขึ้นหูเลยนะกินเข้าไปเนี่ยทั้งพริกสดทั้งพริกแกงเนี่ย
มันต้องร้อนแรงถ้าพวกนี้ไม่ร้อนแรงมันไม่น่าทาน
ไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ยทำไมยืนดูแล้วแต่น้ำลายไหลล่ะ แค่เห็นว่าเหงื่อตกกันเนี่ย
ใช้ไฟได้เลยนะครับไม่ต้องห่วง
สุดยอดเลยอ่ะ
เนี่ยมันจะแห้งอย่างนี้นะ
สุดจริงครับสุดจริง
มันเหมือนน้ำพริกแห้ง
เหมือนน้ำพริกไอเนี่ยน้ำพริกนรกนะ
เหมือนน้ำพริกเนี่ย ใช่นรกเลยแหละ <laughs> ดูจากพริกที่ใส่แล้วนรกเลยแหละ
โอเคนี่ใส่ลงไป
ใบมะกรูดใบยี่หร่านี่ขาดไม่ได้
เพิ่มขึ้น
มาแล้วคุณผู้ชม
เสร็จแล้ว
เอาแล้วได้กินแล้วน่ากินมากเอาละโอเค
เอาไม่ยกนี่ไว้ก่อนด้วย
เดี๋ยวผมถือไปได้เลยไม่เป็นไรเจ๊ เดี๋ยวไปชิมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปลุ้นสงสัยผมจะต้องลองชิมแล้วดูจากการทำตอนแรกไม่กล้าแต่ดูวิธีทำแล้วน่ากิน
ลองเอา ดูได้ว่ารสชาติอะไร
เอาตรงนี้เลยเหรอ
เอ้ย
ขอทำใจก่อนขอทำใจก่อน
ได้
เดี๋ยวไปที่โต๊ะกันเลยเอาละคุณผู้ชมเริ่มแล้วนะอันนี้คือต้มยำปลาบึกคุณผู้ชม เขาขายประมาณเมื่อกี้เขาบอกเราว่าชามละ120แต่คุณผู้ชมดูเขาให้เนื้อปลาดิ คือเยอะมากๆนะดูดิ เนี่ยปลาบึกแท้ๆ120คุณผู้ชมดูเขาใส่ดิ ถูกมากๆอ่ะเนี่ย เอาจัดเลยดีกว่ากินให้ดูเลย ที่นี่ปลาบึกจริงๆนะปลาบึกแม่น้ำ ตรงนี้มันจะเป็นแม่น้ำน้อยใกล้ๆมหาราชอยุธยาเลย นี่คุณผู้ชม หนังแบบเด้งๆเลยอ่ะดูดิดูหนังเนี่ยดูหั่นหนังนะ หนังเด้งปุ๊บๆเลย ปลาบึกนี่ เอาละผมชิมก่อนละ สดมากหนังเด้งมาก เฮ้ยอร่อย ปลาสดมาก โห น้ำต้มยำเขาอร่อยด้วย เปรี้ยวนำเลยเผ็ดไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมาก โอ้อร่อย แล้วอันนี้ต่อมานี้ใกล้ๆ อันนี้เป็นเมนูแนะนำครับเขาบอกเป็นหมูมะกรูด เขาใช้เหมือนหมูแบบหมูติดมันนะครับแล้วก็ไปทอดปรุงรส เนี่ยเหมือนหมูติดมันอย่างเงี้ยแล้วไปทอดปรุงรส มา ขอลองชิมสักหน่อย เหมือนเนื้อแดดเดียว อร่อย เค็มๆแต่ไม่แข็งเลยไม่แข็งเลย คือมันไม่ใช่แดดเดียวมันเป็นแบบทอดจนเกรียมมันไม่ได้ตากจนแห้งแล้วมาทอดมันเลยไม่แข็ง นี่ก็โดนอันนี้ผมอยากชิมมาก ปลาคังเนาะปลาคัง อันนี้อ่ะตรงนี้แต่มันเป็นท้องปลาครับวันนี้ได้ชิ้นที่ดีมานี่คือท้องปลา ชูชีปลาคังแล้วมันเป็นตรงส่วนท้องพอดี นี่ชูชีปลาคังส่วนท้องนี่ โอ้โหพี่นี่หั่นให้คุณผู้ชมหั่นเข้าไปนี่ เนื้อไม่เละเลยเนื้อเด้งๆเลย โอ้โหอร่อยมาก เนื้อหวานมากเลยสดมากเลยเนาะ
ใช่ปลาเขาสด
สดจริงๆอ่ะ
เขามาทำเองไงเขาทำเขาเองทุกเช้า
อ๋อ
อันนี้ก็ ตอนนี้ก็ สลับกัน
ก็คือแบบปลาเลือกคัดเองอะไรเองหมด
ใช่ปลาต้องมาแบบสดๆแล้วก็มาตีกันตรงนี้เอง
อร่อย อร่อยมาก ปลาที่นี่คือสุดจริงๆคุณผู้ชมแล้วขายได้ไง100 บาท อันนี้ไม่เผ็ดอะต้อมไม่เผ็ดทีมงานบอกกลัวเผ็ดไม่เผ็ดชูชีไม่เผ็ด อันนี้เก้ง อันนี้เก้ง เขาบอกว่าเก้งอ่ะนุ่มมากเลยนะคุณผู้ชม แต่เนี้ยผัดเผ็ดแต่ที่กินมายังไม่มีอันไหนเผ็ดเลยนะต้มยำอร่อยชูชีปลาหวานมาก อารมณ์เหมือนเนื้อวัว มันจะหนึบหนึบหอมหอม นะครับแต่ว่า มันจะ อธิบายไงดีมันต้องอยากให้มาลองคือมันจะสู้ลิ้นผมพูดอย่างนี้มันจะสู้ลิ้นโอ้แต่นี้เริ่มเผ็ดละสู้ลิ้น ทีนี้ อันสุดท้ายผมยอมแพ้คุณผู้ชม อันสุดท้ายคืออันนี้ ดูแล้วเนาะ ผัดเผ็ดงูเห่าที่ดูเมื่อกี้อันนี้ผมไม่กล้าจริง เดี๋ยวให้น้องชิมให้ดูน้องเฟรนถามนิดนึงเคยกินมาก่อนไหม
เคยกินตอนเด็ก
เป็นไงคุณมองกล้องหน่อยบอกรสชาติหน่อย มันเป็นยังไง
ๆ
กรุบกรุบกรอบกรอบหรือยังไง
มันกรุบกรอบเพราะว่ามันมีกระดูกของกระดูกอ่อนๆนะฮะแล้วก็ กระเทียมใช่ไหมเขาใส่กระเทียมเจียว
กรุบกรอบ
ใส่กระเทียมเจียว โอ้แต่เครื่องก็ถึงมากพริกแกงดีมาก
แต่รสชาติมันคล้ายอะไรรสชาติ มันคล้ายเนื้ออะไรไหม
มันคล้ายเนื้ออะไรไหม อารมณ์เหมือนน้ำพริกปลาดุกฟูนะ
น้ำพริกปลาดุกฟูเลยเหรอ
นึกออกไหมที่มันกรอบๆแห้งๆน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย
เฟ นพี่ขับรถมาตั้งไกลมากินงูเห่าบอกเหมือนปลาดุกฟูปากซอยบ้านก็มีเฟนเลย
เอาไม่ผม จะพูดยังไงเดี๋ยวมันแห้งๆนะ
ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะ
มันแห้งๆ
มา
แต่ตอนนี้เริ่มเผ็ดมากๆแล้ว
จริงเหรอมันอร่อยจริงเหรออร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
เต็ม 10ให้กี่คะแนน
ผมให้9
เฮ้ย
ตัด1คะแนนเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
มันน่ากลัว
จริงเหรอให้9เลยเหรอมันต้องอร่อยมากนะเอากล้องกลับไปที่ทางนั้นอ่ะ
ให้9 ให้ 9
เฮ้ยถ้าพูดกันขนาดนี้แล้วนะคุณผู้ชมนะ ถ้าพูดกับผมขนาดว่าเต็ม10ให้9นี่นะ ไม่ธรรมดาแล้วนะ เอานิดนึงแล้วกันนะไม่เยอะไม่เยอะคุณผู้ชมขอลองเฉยๆ
กินพอรู้รส
ขอรู้ครั้งแรกในชีวิตกับ ผัดเผ็ดงูเห่า <laughs> เออว่ะ เฮ้ย เนื้อมันดีนะ
ดี
ใครบอกงูเหมือนเนื้อไก่ไม่เลย เนื้อแบบนุ่มละลายในปากเลย แต่เวลาไปโดนตรงกระดูกหรือตรงกระเทียมมันจะกรึบๆหน่อย โอ้แต่โคตรเผ็ดเลยว่ะ <laughs> โอ้ ถือว่าโอเคคุณผู้ชมถ้าเกิดไม่เห็นหน้าตามันนะ
เขาบอกเขามีอะไรนะอะไรนะ ดีงูดองเหล้า
ดีงูดองเหล้าเขาขายเป็นแก้ว
เป็ก
เป็นเป๊ก150อันนี้ไม่ไหวเดี๋ยวต้องไปทำงานต่ออ่ะ
150
ก็ต้องบอกว่านี่เป็น น่าจะเป็น EP แรกของกินกับเชฟในเวอร์ชั่นที่แบบเป็น Vlog นะครับผม อ่ะต้องบอกว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะเดี๋ยวจะทำแบบนี้มาอีกบ่อยๆไปจังหวัดไหนก็จะพามาซึ่งถามว่าร้านนี้น่าสนใจไหม ถ้าใครชอบ อาหารป่าใครชอบปลาแม่น้ำ จะบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะครับไม่ได้เผ็ดเกินไปสำหรับเมนูปลาแม่น้ำแล้วสดมากแต่ถ้าใครชอบอาหารป่าแล้วของแปลกผมว่าร้านนี้น่าสนใจด้วยหนึ่งคือ location สวยๆบรรยากาศดี2ราคาที่ถูกมากแล้วบอกจริงว่าสดจริงอร่อยจริงอ่ะ
นักดื่มต้องมา
ต้องมาสายดื่มต้องมาแล้วก็เดี๋ยวผมลงพิกัดร้านไว้ให้นะครับที่ใต้โพสต์นะยังไงก็ลองมาชิมกันนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมกินกับเชฟครับ